สี่ สิ่งที่จะทำให้ผอมแบบยั่งยืน หนึ่ง เน้นลดสัดส่วนนะคะ ก็คือให้เราดูหน้า เหนียง รอบเอว พุง ต้นแขนต้นขา เพราะถ้าสัดส่วนลดลงนั่นแสดงว่าไขมันเราลดลง ไม่ได้เน้นลดน้ำหนักนะคะ เพราะน้ำหนักที่หายไปอาจจะเป็นกล้ามเนื้อแล้วก็น้ำก็ได้ค่ะ สอง อย่าหยุดกินอาหาร แต่เน้นให้เลือกสารอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อ่า ทั้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็เลือกมาจากธรรมชาติ อย่างข้าวก็เป็นข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่ โปรตีนก็จากหมู ไข่ ไก่ ปลานะคะ ไม่เป็นโปรตีนแปรรูปนะคะ แล้วก็ผักผลไม้เนี่ยทานได้แต่ต้องรสไม่หวาน เพราะน้ำตาลจะสูงมาก และที่สำคัญยังไงก็ทานในมื้อนะคะ จะสองมื้อหรือสามมื้อก็จัดไปเลยค่ะ สาม เลี่ยงอาหารหวานมันทอดนะคะ เพราะไขมันสูง นอกจากแคลอรี่จะสูงตามแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเราเสื่อม ระบบเผาผลาญพัง เปลี่ยนมาใช้น้ำในการทำกับข้าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนึ่งต้มตุ๋น สี่ ถ้าน้ำหนักลดมาแล้ว อย่าเพิ่งไปจัดหนัก กลับไปทานเหมือนเดิมนะคะ ยังไงต้องรักษาน้ำหนักนี้อย่างน้อยๆหนึ่งปี เพื่อให้ร่างกายเขาจดจำน้ำหนักนี้ค่ะ